สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาค่ะ คลิปนี้แหม่มจะพาทุกท่านมาอัปเดตบอนสีของแหม่มนะคะ เป็นบอนสีเซตแรกค่ะทุกท่าน ที่เลี้ยงที่ปลูกนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยสนใจเลยค่ะ มีเพื่อนที่ทำงานนะคะ ชวนไปชม ชม สวนบอนของเพื่อนอีกคนหนึ่งอะค่ะ นะคะ ท่าน ไหว้วานให้ช่วยขับรถให้หน่อย แหม่มก็เลยไปด้วยค่ะ พอไปแล้วเนี่ยนะคะ เพื่อนคนที่เป็นเจ้าของสวนคุณครูติ๋มอะค่ะ ให้บอนสีแหม่มมาสองต้น เท่านั้นแหละค่ะ เหมือนกับว่าเอาบอนสีมาหลอกล่อแหม่มเลยทีเดียว แหม่มหลงรักบอนสีเลยค่ะ วันหลังเนี่ยแหม่มก็เลยชวนเพื่อนนะคะ เพื่อนอีก เพื่อนก็คือคุณครูสาวเนี่ย แล้วก็คุณครูสำเลียงเนี่ยไปอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็เลยไปได้บอนสีมาแปดเก้า แปดเก้ากระถางนะคะ แปดเก้าชนิด ก็เลยมาเลี้ยงนะคะ พอได้มา ใบที่มันมาแตกที่บ้านแหม่มเนี่ยนะคะ ที่แหม่มเปลี่ยนดินเนี่ย โอ้ มันสดใสมากเนี่ยค่ะ มันสดใสมากกว่าต้นเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นี่ต้นนี้นะคะ ที่ได้มาครั้งแรกที่ไปเป็นเพื่อนขับรถเข้า ให้คุณครูสาวอะค่ะ เนี่ย ได้มาสองต้นนี้นะคะ แหม่มก็มาเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินเป็นดินของแหม่ม ดูสิคะ เหมือนกับร่ายมนต์ใส่เลยค่ะ <laughs> เออ นะคะ เหมือนกับร่ายมนต์ใส่ แหม่มก็เลยตามไปนะคะ ตามไปเอามาอีก ตามไปเอามาอีก แปดเก้าอย่างนะคะ ก็เลยพาทุกท่านมาอัปเดตนะคะ คลิปนี้แหม่มจะมาติดป้าย แล้วก็มาค้ำกิ่ง ค้ำก้านของเขานะคะ ติดป้ายค่ะ เพราะจำไม่ได้ จำไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไม่รู้จะติดถูกหรือติดผิดนะคะ ถ้าไม่ถูกต้องนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกแหม่มด้วยนะคะ ว่าแหม่มติดผิด เอาอันง่ายๆก่อนละกัน เนี่ยนะคะ อันนี้มีชื่อ อันนี้เป็นพี่สาวให้มานะคะ เป็นบอนสองเจ้านะคะเนี่ย ของคุณ ของคุณครู ของคุณครูติ๋มนะคะ แล้วก็ของเอ่อ คุณครูสาว ไหนนะคะ แหม่มได้เขียนไหมเนี่ย อ๋อ แหม่มไม่ได้เขียนอีเหนา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเขียนก่อนค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ ต้องติดไว้ประเภทละหนึ่งป้าย นะคะ จะได้ไม่ลืม แหม่มนะเป็นคนขี้ลืม พูดปุ๊บก็ลืมปั๊บ อันนี้ชายชนค่ะ คุณครูติ๋มแบ่งมาให้หนึ่งต้นนะคะ ในราคามิตรภาพ แปะป้ายไว้ชายชนค่ะ อันนี้ต้นมาครั้งแรกนะคะ คุณครูติ๋มบอกว่าวัวแดงนะคะแต่พี่สาวบอกว่ายังไม่ใช่นะคะใช่หรือไม่ใช่ก็ติดป้ายไปก่อนนะคะว่าเป็นวัวแดง วัวแดงนะคะเนี่ยค่ะ ต่อมาโอ้ยลืมหมดแล้วค่ะทุกท่าน สองต้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นฮองเฮา นะคะฮองเฮานะคะ ใช่หรือเปล่าเนาะ ติดไปก่อน นะคะช่วยคอมเมนต์ที่แหม่มด้วยนะคะทุกท่าน อันนี้อะไรนะ อันนี้ จำไม่ได้ อ่าอันนี้ของพี่สาวให้มานะคะเขียนชื่อให้ด้วยเป็น ลูกไม้ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ นะคะมีกวนอิมนะคะกวนอิมแบบชอบมากเลย เนี่ยค่ะ กวนอิม นะคะ ต้นทางนู้นค่ะ ทางนู้นเป็นนางไหม เป็นนางไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ ทับทิมเม็ดใหญ่ค่ะ ทับทิมเม็ดใหญ่ แตกหลอดแล้วนะคะแตกหลอดแล้วค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีฝีมืออยู่นะคะเนี่ย <laughs> มีฝีมืออยู่ค่ะ ต้นนี้พี่สาวให้มานะคะ กะละแม่กุสุมาค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวอันนี้จะต้อง ดามให้เขาด้วยค่ะ จะติดป้ายชื่อเสร็จแล้วค่อยดาม ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะชมพูอันดามัน นี่ค่ะ ต้นสวยๆสีแดงๆนี้จอมทัพค่ะทุกท่าน อันนี้ชมพูอันดามันนะคะเหมือนกับต้นเล็กต้นนี้ ติดป้ายแค่อันเดียวค่ะ ต่อมาเป็นฮกหลงฮกหลงให้ใบใหม่สวยมากเลยค่ะเนี่ยสดใสมาก นะคะแล้วก็มีใบที่ต้องตัดทิ้งแล้วก็ค้ำใบ นะคะ ค้ำใบจัดพุ่ม นี่ค่ะ ไก่สุดสงวนของแหม่มต้นไหนนะ อ๋อทางนู้นค่ะ ต้นนี้ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะ ไก่สุดสงวน นะคะ กำลังเนี่ยค่ะกำลังให้สี วิธีการดูแลของแหม่มนะคะณตอนนี้นี่เพิ่งหัดเลี้ยงแหม่มก็จะเนี่ยค่ะ ให้ปุ๋ยทางใบนะคะปุ๋ยน้ำทางใบก็จะมี เครื่องดื่มบำรุงกำลังนะคะผงชูรสแล้วก็นมสดนมจืดค่ะฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะคะปุ๋ยหมักใบก้ามปู นะคะก็จะประกอบไปด้วย ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกของแหม่มมีหลากหลายเลยค่ะมีทั้งปุ๋ยขี้หนูปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้หมูนะคะแล้วก็มีใบก้ามปูด้วยแล้วก็มีใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ในบ้านนะคะแหม่มหมักไว้เหมือนจะรู้เลยค่ะว่าจะได้ปลูกบอนสีหมักไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาถึงวันนี้นี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ พาทุกท่านมาอัปเดตนะคะอันนี้กวนอิมค่ะ โอ้ขออภัยค่ะอีเหนาค่ะอันนี้อีเหนาค่ะกำลังงามเลยนะคะ ให้สีขาวสวยเต็มใบแล้วค่ะเนี่ยนะคะ พาทุกท่านมาติดป้ายชื่อแล้วก็มาอัปเดต มาอัปเดตบอนสีของแหม่มนะคะเซตแรกที่เลี้ยงค่ะ นะคะอ้อ ลืมค้ำ เดี๋ยวค้ำให้เขาหน่อยนะคะจัดพุ่มสวยๆทำไม่ค้ำง่ายๆค่ะนะคะมีลวดแล้วก็ลูกไม้ไม้ตะเกียบค่ะตะเกียบที่มีในบ้านเยอะๆเนี่ยนะคะซื้อหมูกระทะมาเขาให้ตะเกียบโดยมากเราก็จะไม่ใช้ <laughs> จะใช้ไอ้นั้นซะมากกว่าค่ะ ช้อนกับส้อมนะคะ ค้ำจัดทรงจัดพุ่มอันนี้พี่สาวก็มัดมาให้ แล้วนะคะแต่แหม่มจะใช้ไม้ค้ำของตัวเอง นะคะ นี่ค่ะ หกหลงบ้าง ใบที่หมดอายุตัดออกเลยค่ะ นะคะ อันนี้แหม่มค้ำไว้ตั้งแต่ได้มา ตัดอันนี้ออกค่ะ เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ อีกสัก สักสามสี่วันก็น่าจะได้ตัดทิ้งค่ะ ค้ำน้องไว้ก่อน เนี่ยค่ะจัดพุ่มสวยๆนะคะใบแตกใหม่สีสันสวยมากเลยค่ะ กำลังจะให้หลอดอีกนะคะเนี่ยค่ะ ต้นนี้ยัง เอาละค่ะแหม่มพาทุกท่านมาติดป้ายชื่อมาค้ำก้านจัดส่งจัดพุ่มแล้วก็มาอัปเดตบอนสีของแหม่มนะคะบอนสีเซตแรกที่จะปลูกนะคะแล้วก็ขยายต่อไป ต่อไปให้มากๆให้สวยๆเหมือนกับเพื่อนๆที่มีกันแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะลาทุกท่านไปแล้วสวัสดีค่ะ